ตะกี้คุณลุงจะให้ดูอะไรนะ
เนี่ย แต่ตอนนี้ตอนนี้หายไปละเขาเขา ในอำเภอเขามาดันทิ้ง
อ๋อ อ๋อ
เพราะตอนน้ำมันเต็มนี่เขาเขาจะทำเป็นไอ้ลอยกระทง
อ่ะ เนี่ยนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ
เสียดายแบบผมบอกเดี๋ยวน้อยอย่าดันอย่าดันเขาเลย
สระ อันนี้อ่านว่าสระมรกตนะครับ นะ
อย่าดันอย่าดันตรงนี้ฮะเนี่ย
อ๋อ
ตรงเนี้ย มุมเนี้ย
อืม อืม
หินยื่นลงไป
อ๋อ
เป็นเรียกว่า
ครับ
มันก็ชาปนสถานน่ะ
อ๋อ ครับ ก็ โอเคครบถ้วนเนาะ แล้วก็ถือว่าวันเนี้ย เดี๋ยวคุณลุงยืนตรงนี้เลยเนาะ มายืนนี่กัน อ่า เนี่ยคุณลุงยืนนี่กันนะครับ อ่า สว่างแล้ว อ่ะ วันนี้ครับก็ ผมเชษฐ์เมืองพรสนะครับ แล้วก็คุณครูกมลนะครับ อ่า คุณครูกมลขอทราบนามสกุลอีกครั้ง
บุญยเศรษฐ์ครับ
คุณครูกมลบุญยเศรษฐ์นะครับ ก็ได้ กรุณามาให้ข้อมูล แล้วก็ให้คำชี้แนะรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับโบราณสถานสระมรกตแห่งนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าวันเนี้ยคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ สามารถให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้มาเที่ยวชมกันในวันต่อไป แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ฝากมาเที่ยวชมด้วยกันด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่าง รวมถึงเราได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดก็มีหลายที่หลายแห่ง รวมถึงพิพิธภัณฑ์โบราณสถาน ซึ่งอยู่ในตัวจังหวัดก็ไม่ไกลกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากมาเที่ยวมาชมกันในสำหรับวันนี้ผมเชษฐ์เมืองพรสนะครับ ก็ขอกราบลาทุกๆท่าน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าโอกาสหน้าจะนำคลิป โบราณสถานในที่อื่นๆมาให้ทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณคุณครูกมลมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ